เอาข้าวไปให้พระก็ไปให้ ไม่ต้องไปงมงายสาธุให้พ่อแม่ที่ตายไป มันไม่ไป
นอกจากเราจะไม่ขโมยแล้วเราจะต้องให้อย่างกล่าวนี้ให้หรือทำทานทานนะภาษาบาลีนะทานนี่เป็นภาษาบาลี เป็นภาษามคธ แปลว่าให้ ไปให้ เอาข้าวไปให้พระก็ไปให้ ไม่ต้องไปงมงายเอาข้าวมาให้พระแล้วก็สาธุขอให้ข้าวเนี่ยไปให้พ่อแม่ที่ตายไปแล้วนู่นเอาทิศไปตรวจน้ำหยาดน้ำไปสาธุอ้าวขอให้พ่อแม่ได้กินข้าววันนี้บางคนไปทำทานกับพระพระที่กินเนื้อสัตว์อยู่ก็เอาแกงปลาเอาต้มไก่ไปถวายพระ ยิ่งเอาอีตรงตับไก่ไปดีๆไปให้พระกินหรือเอาไส้ไปช่อนไปต้มดีๆไปให้พระกินจะ กินแล้วจะบอกว่าสาธุนะนึก พอกินนะนี่ตับ ตับไก่นะเนี่ย อ่าเครื่องในไก่อย่างดีเลยนี่ตับนี่จะไข่ ทั้งไข่ทั้งไส้ปลาช่อนเลยนะเนี่ย ส่งไปให้พ่อพ่อชอบนักมันจะให้ดีๆ มันไม่ไป
เวลาสำหรับรายการรุ่งอรุณแห่งศาสนชีพวันนี้ก็ใกล้จะหมดลง ดังที่เราได้รับฟังธรรมะผ่านมาแล้วนั้นว่าการกรวดน้ำ ให้ผู้ตายนั้น ท่านพระโพธิรักษ์ได้บอกว่าไม่ถึง เหตุที่ไม่ถึงนั้น เป็นอย่างไร ทำไมถึงว่าไม่ถึง ก็ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้อีกในวันอังคารต่อไป เพื่อจะได้ทราบเหตุผลที่ชัด และเข้าใจถูกต้องขึ้น สำหรับวันนี้ ต้องขอยุติรายการรุ่งอรุณแห่งศาสนชีพไว้แต่เพียงเท่านี้ เจริญธรรม